내 곁을 떠나지 않는다고 제발. 내가 어떻게 해야 돼? 아직 사랑하는데
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมคลิปโปรโมทร้านตัดผมชายสไตล์คุณ barber นะครับ ซึ่งเป็นร้านของผมเอง ผมชื่อว่าแอมนะครับ เป็นคนจังหวัดสุโขทัยนี่เอง และร้านตัดผมชายสไตล์คุณนี้ก็อยู่ ที่จังหวัดสุโขทัย ก็สำหรับตัวร้าน วันนี้เราจะมาแนะนำว่าร้านอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านนอกกันนะครับ ว่าด้านนอกนี้อยู่ที่ตรงไหนกัน สำหรับร้านของเรานะครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ นี่บริเวณหน้าหมู่บ้าน เดี๋ยวขอตั้งก่อน ชึบ มาคุยกันชัดๆอีกสักครั้ง ก็สำหรับร้านตัดผมของเรานะครับ ตอนนี้ได้เผยแพร่ไปทาง YouTube ซึ่งที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้ ส่วนในเรื่องการบริการเราก็ให้บริการตัดผมชายครับ ไม่ใช่ชายอย่างเดียวครับ ผู้หญิงก็ตัดครับ แต่ต้องเน้นเป็นผมสั้นนะครับ ก็ให้บริการตัดผมชายหญิงตุ๊ดกระเทยทอมดี้นะครับ ตัดให้หมดแล้วครับ ก็มีหลากหลายสไตล์แล้วแต่ คุณจะมาสำหรับชื่อร้านและชื่อร้านสไตล์คุณนะก็หมายความว่ามีสโลแกนร้านนะครับ ตัดผมตามสไตล์คุณครับ แต่คิดเงินตามสไตล์ช่างนะครับ ท่านที่สงสัยว่าทำไมคิดเงินตามสไตล์ช่างคือ หมายความว่าที่ร้านนี้เราจะมี 2 ระบบนะครับ ตัดผม 2 สไตล์หมายความว่ามีพัดลมกับแอร์นะครับ
ก็เนื้อหาเราก็จะพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่
ถ้าท่านที่ เป็นภูมิแพ้หรือเจออากาศเย็นไม่ได้นะครับจะเน้นให้มาช่วงเช้านะครับร้านเราจะเปิดตั้งแต่ 9โมงนะครับ
ไปในสถานบันเทิงกลางคืน เขาก็ดื่มเยอะไปหน่อยนะครับก็เลยเซ็กซี่นิดหนึ่ง
ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงจะเป็นบรรยากาศของพัดลมนะครับก็ราคาจะอยู่ที่ 30 บาทนะครับ
สองครับเป็นเพลงช้าเพลงแรกในอัลบั้มนะครับชื่อเพลงคำถามอยู่ที่ฉันคำตอบอยู่ที่เธอ
แต่ถ้าหลังเที่ยงไปแล้วเราจะเปิดแอร์ให้นะครับเปิดแอร์เพื่อระบายความร้อน ก็จะอยู่ที่ 40 บาทนะครับ
คำจำกัดความสามคำสำหรับเพลงนี้นะครับก็คือเธอไปไหนไปกับใครเพราะอะไร
ก็จะเปิดตั้งแต่เที่ยงยันปิดร้านเลยครับก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 4 ทุ่มนะครับแต่ถ้ามีลูกค้านัดต่อๆไปเรื่อยเราก็อยู่ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งก็อยู่มาแล้วนะครับ
เวลาเรา เลิกกับคนรักใช่ไหมครับที่หลังเจอเราทุกคนรอบข้างเนี่ยก็ต้อง
ก็สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมา มาอย่างเนี้ยครับ ก็เข้ามาตัวจังหวัดสุโขทัยนะครับแล้วก็มาทางสายบายพาส
เราก็ไม่สามารถตอบเพราะคำถามคนรอบข้างได้นะครับเพราะว่าคำตอบ
แล้วจะม
จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่อีกฝ่าย
ี แยก เขาเรียกว่าแยกสุขเกษมหรือทองโอเตนนะครับ ก่อนถึงสี่แยกโตโยต้านะครับถ้ามาจากพิษณุโลกก็จะมาทางอยู่ทางขวามือนะครับ จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ ก็เข้ามาสักประมาณ 200-300 เมตรนะครับ จะมาเจอหมู่บ้านเอื้ออาทรแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยครับ อย่างที่เมื่อกี้ได้ออกไปถ่ายให้ดู
ก็เพลงนี้จะเป็นการเรียบเรียงที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ
ก็อยู่หน้าหมู่บ้านเลยครับหาไม่ยากครับแต่ร้านเราจะแอบๆอยู่ในๆหน่อยก็ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็น
แล้วก็เพราะตั้งแต่เมโลดี้แล้วก็เรื่องของทำนองเลยนะครับก็จะมี
ก็ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะกันได้นะครับ
เรื่องของเสียงเปียโนแล้วก็กีตาร์โปร่งเข้ามาผสมนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่
สำหรับคลิปนี้ก็โปรโมทแต่เพียงแค่นี้นะครับ
มีวิธีการเล่นค่อนข้างจะซับซ้อนแต่ว่าทำออกมาให้ฟังง่ายครับผม
ก็เดี๋ยวพบคลิปต่อๆไปใน YouTube ของเราได้ซึ่ง เพียงแต่ท่านพิมพ์ว่าตัดผมสไตล์คุณ หรือไม่ก็สไตล์คุณ barber หรือไม่ก็สุโขทัยสไตล์คุณนะครับ
ที่ 4 ของอัลบั้มชุดนี้นะครับชื่อเพลงคนตกลาวา
ก็จะมาพบกับคลิป YouTube ของทางร้านเรานะครับ ก็กลับขอขอบคุณล่วงหน้าที่สำหรับลูกค้าที่
เป็นเพลงป๊อปร็อกสนุกๆในแบบที่ผมเขียนมานะครับ
ยังไม่ได้มานะครับ
ใครที่ชอบเพลง
สำหรับลูกค้าที่มีประจำอยู่แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างมากครับที่มาใช้บริการกัน
สมัยบ้านหรืออะไรประมาณนี้ก็น่าจะชอบเพลงนี้ได้ไม่ยาก
ร้านนี้ก็เปิดมาบริการมาได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับ
อัลบั้ม
แต่ตัวช่างเองตัดมา
เดือนกรกฎาคมนี้
จะรวม 10 ปีแล้วครับ ก็ อยู่มา 2-3 ร้านนะครับ ก็เอาอธิบายความเป็นมานะครับ ผมนี่เป็นช่าง ของร้านเทคนิคนะครับ เทคนิค barber ของสุโขทัยเนี่ยครับ แล้วก็ต่อมาได้มาเปิดร้านเอง ชื่อว่าร้านบ้านเรา barber อยู่ที่แถวสี่แยกโตโยต้านะครับ ถ้าใครอยู่ในพื้นที่นี้ก็จะรู้จักกันดี อยู่ข้างหน้าปั๊มเก่าที่ว่าได้ยุบไปแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็ได้ย้ายมาที่นี่ได้
และช่วงนี้คือช่วง
2-3 ปีแล้วครับชื่อร้านสไตล์คุณ barber นะครับ
Game นะครับแน่นอนนะฮะช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดรับเพลงสายนะครับมาเล่นเกมพวกเรานะครับให้รู้จักกับคุณสมบัติเด่นของเกมสครับแบบที่กอกันก่อนที่จะมาเล่นเกมนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายกติกาในเกมนี้นะครับเกมนี้มีชื่อว่าเกม
ก็ ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็พบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ติดตามชมคลิปต่อๆไปได้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ